อาหารเที่ยงมื้อนี้มื้อที่2กักตัว ผัดซีอิ๊ว โอ้ยบ่แม่นผัดซีอิ๊วตัวนี้ราดหน้าเอออันนี้ราดหน้าอันนี้น้ำราดหน้านี่ ราดหน้าแล้วก็สิมีผลไม้ ผลไม้โอ้ยยามมื้อเช้ามาก เป็นเมื่อยๆแต่ว่ายามมื้อแลงมาเต้นเสย เพราะว่ามันเวลามันเปลี่ยนเนาะอยู่เดนมาร์กเวลาช้ากว่าเมืองไทย6ชั่วโมง มันก็เลยเป็น นอนต่างกัน กินข้าวเที่ยงนี่แล้วก็สิไปนอน ตื่นขึ้นมาแล้วสิก็ได้สิได้สอนภาษา ถึงสิมากักตัวก็เฮ็ดงานคือเก่า อันนี้หมากมังกร เขาเจ้าก็ดูแลดีเด้ มื้อนี้มีหมอจิตวิทยาโทรมา ถามว่า เจ้าเป็นจั่งใด เจ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตบ่ที่เจ้ามาถูกกักตัว เขาเจ้าก็ดูแลดีอยู่ หมอถามว่า เจ้าเหงาบ่เจ้ามีเวลาเหงาบ่เจ้าเบื่อบ่ ก็เลยบอกว่าข้อยบ่มีเวลาเบื่อดอกข้อยเฮ็ดงานของข้อยคือเก่าเพราะข้อยเฮ็ดออนไลน์ แต่ละมื้อแต่ละมื้อก็เฮ็ดคือเก่า อยู่โรงแรม อยู่พัทยามากักตัว14มื้อ อยู่ชั้น16บ่ให้ผู้ใดเข้าเยี่ยมบ่ให้ออกจากห้อง มีคนเข้ามาทำความสะอาด เดินทางมาจากเดนมาร์กวันที่24ถึงวันที่25มื้อก็เข้ากักตัวเลยวันที่25แต่ว่าวันที่25บ่นับ นับใหม่วันที่26มื้อนี้วันที่27ก็กักตัวได้มื้อนี้มื้อที่2ระยะเวลาที่อยู่นี่ เขาสิเอาเราไปตรวจ เชื้อโควิด2เทื่อถ้าตรวจแล้วเรา บ่ติดเชื้อบ่มีเชื้อโควิด ก็สามารถกลับบ้านได้ เพิ่นก็สิออกใบรับรองให้ว่าเราบ่มีเชื้อแล้วเรากลับภูมิลำเนาก็บ่ต้องไปกักตัวอีก แต่ถ้าผู้ใดมีเชื้อก็ต้องอยู่อีก10มื้อ ยามมื้อคืนนอนบ่หลับก็ หัดร้องเพลงเบิดคืน ร้องเพลงแล้วก็สวดมนต์ ร้องเพลงแล้วก็สวดมนต์อยู่นั่นล่ะ แล้วก็เตรียมการสอนให้นักเรียน ส่งให้ เฮ็ดการบ้าน ฝากติดตามเพลงนะเด้อ เพลงใหม่ครูวารี เป็นเพลง เขาดาวหนาวน้ำตาเพลงหนึ่งแล้วก็เพลงบูชาคุณปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา ฝากติดตามกันเด้อจ้า เดี๋ยวฟังคลิปต่อไปเด้อ